สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage มาจัดทีมกันใหม่อีกแล้ว กำลังจะอัดสุนัขข้างบ้านก็เหมือนเดิม อืม ประมาณนี้ดีกว่า อีกตัวเอาอะไรไปดี ทีมตีป้อม จัดชุดถล่มป้อมไปเลย หัดอีกตัวไหม จริงๆเอาตัว top top ไปดีกว่าครับ ตัว top top แล้วใส่ buff โจมตีมันจะได้เก่งขึ้นมาอีกนิดนึง ฉันตีป้อมเหรอ พิงโคนี่ไป slow หน่อยแล้วกัน คล้ายๆเดิมนะ โอเคด้านหลังก็เน้นเกมยาวเหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้แหละ กับสภาพอากาศวันนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พูดหน่อยแล้วกัน มันร้อนมาก ร้อนมากๆ ผมก็พยายามจะ ไม่นึกว่ามันร้อนนะ ก็คือแบบ อาจจะเป็นอุณหภูมิปกติไป คิดว่าร้อนมันก็จะยิ่งร้อนขึ้นไปอีก ครับ ก็ช่วยได้นิดนึง แต่พอเจอความเป็นจริงก็ตัวเหนียวเหนอะหนะ มันอึดอัดครับ เป็นคนที่แบบทนเรื่องพวกนี้ไม่ได้ ร้อนเนี่ยทนได้ แต่ตัวเหนียวทนไม่ได้ ต้องอาบน้ำ เมื่อวานสี่สี่รอบเลย ลุกขึ้นมาอาบตอนดึกๆอีกอะโอ้โห ขนาดนั้นเลยอะ ลืมไปไงว่า จำเรื่องวันโลกแตกอีกวันหนึ่งได้ปะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ทำไมเขาถึงนับเป็นวันสุดท้ายของปฏิทินมายาอะไรนั่นแหละ ก็เพราะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นวันที่โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดครับ มันก็เลยเป็นหน้าหนาวไงช่วงนั้นน่ะ หลายประเทศหิมะตก ประมาณนั้น เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ตุลา ก็ไม่หกเดือนดีว่ะ รู้สึกโลกจะโคจรห่างจากดวงรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีไง อืม ยังไงดีวะ มันก็เลยจะมีช่วงที่ร้อนที่สุด คือช่วงเมษาเดาว่าน่าจะเป็น ยี่สิบเอ็ด เมษาเหมือนกัน มันพัดกลับด้วยเว้ย ห้าวหาญห้าวหาญ ประมาณนี้แล้วกัน จำไว้ว่าวิ่ง ยี่สิบเอ็ด เมษาร้อนสุด โห ทีเดียวร่วงเลยเว้ย กดไม่ถูกได้ไงล่ะเฮ้ย โอ้ จะแพ้ โอเค ติดโล่ได้แล้ว แม่กดผิดกดถูกอะ นี่ฮะ ถ้าต้องเจอเกมยาวก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ติดประมาทไปนิดนึง แล้วมันก็ไม่แตกสักทีนะ โล่หมดเลย วงแตกอะ โอ้ ห้าวหาญครับ เล่นสเต็ปตามใจแดงมัวแต่บ่นเรื่อง ยี่สิบเอ็ด เมษาร้อนสุดนะ โอเค ถ้ามันผ่านร้อนสุดไปแล้วก็ ถ้าไม่มีฝนตกอาจจะต้องทนอีกสัก สองสาม วันครับ ก็น่าจะเบาขึ้นแล้วหลังจากนั้น เดาแล้วกันว่าฉลับไปป่ะนะ ผมก็เอา คร่าวๆนะ เรามาเล่นคู่เกมดีกว่า จะแก้ร้อนก็ได้นะครับ กินน้ำก็กินน้ำเย็นก็เอาให้เย็นกว่าอุณหภูมิปกตินิดหน่อยก็พอ ไม่ต้องถึงขั้นเย็นเจี๊ยบ บางที จะเกินไม่ลงอะนะ เย็นเกินไป พัดกลับครับ พอจอซูมครับ เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อน กดแช่สิ ดูบอสครับ ถ้าบอสใกล้ตายก็ แค่นี้ เลือดมันเยอะครับ แนะนำพัดยัดยัดป้อมดีกว่า มันจะได้โดนพร้อมๆกัน ถ้าห่างป้อมแบบเมื่อกี้จะเสร็จเอา แล้วกินยาเพิ่ม อี พี มาทำไมนะ <laughs> ไม่ได้เก็บเลเวล อ๋อ จะเก็บหลังจากนี้ ลืมลืม โอ้ เล็งอะไรก็เข้าตังอย่างเดียวเลย จะเอาตังไปทำไมวะ หงุดหงิดแล้ว บ้าหรือเปล่า ตังจะหาด้านอื่นก็ได้ ขายเล่นเจอก็ได้ จะมา drop ให้ทำไมวะ ขนนกก็จำกัดอยู่แล้ว ไอเทมอย่างดีไง มันหาซื้อไม่ได้ไง มันมีจำกัดอย่างเงี้ย พัดกลับเลยครับ ไม่ต้องไปตีแข่ง เปลี่ยนทีมครับ แช่แข็ง แล้วกดทีมสองไปลุยเลยครับ เงินในเกมนี่ผมว่าขยะสุดนะที่ให้ลุ้นเนี่ย ไอ้พวกผักก็มันยังดีไง ผักมันหา drop ไม่ได้ มันต้องล่าตามด่าน เอาไปอีโวได้อยู่ แต่เงินน่ะมัน drop ทุกด่านน่ะ เล่นด่านไหนก็ drop นั่นแหละ จะให้มาทำไมเยอะแยะ โถ ฐานนี้ครับก็รีบตีป้อมก่อนแล้วค่อยกดโล่ทีหลัง ถึงป้อมสองแล้วค่อยกดโล่ อันนี้ผมว่าน่าจะง่ายกว่านะ กดโล่ครับ ส่งเพื่อน พัดกลับครับ เปลี่ยนทีมสองเลยก็ได้ แล้วแช่แข็งไว้ เนี่ยแล้วมัน พอจบจากช่วงน้ำแข็งเนี่ย ชิลเราก็ยังอยู่ไง แต่จบแล้วด้วย เนี่ยดูปิงโคนี่เนี่ยเรียกมาได้เยอะขนาดเนี่ย มันต้องมีติดสโลว์บ้างอะฝั่งตรงข้ามนะ โอเคครับสุ่มกัน ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันนะ รู้สึกเพิ่งตื่น อารมณ์เพิ่งตื่น แต่ก็กดๆไปแล้วกัน เล็งดาวแล้วกัน สุดท้ายก็ไม่อยากได้อยู่ดีนะ ด่านที่แล้วแจกเงิน ด่านที่นี้แจกไอเทม เล่นไปทำไมวะเนี่ย สิ้นเดือนก็จะเติมสักพันห้าครับ แต่เลิกเลยนะ ไม่เติมนะครับ ชัดๆว่าไม่เติมนะ ขนนกถ้ายังจำกัดอย่างนี้เขาขอยึดกับพวกดีกว่า พัดกลับครับ จะไปตีแรกครับ เปลี่ยนทีมเลยก็ได้ครับ แต่จอซูมก็แช่แข็งไปครับ ยังจะให้พี่ไปแบบช่วยแนะนำผ่านด่านพี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ขนนกหมดเนี่ย เซ็งอะครับ แต่ก่อนมันยังไม่จำกัดถ้าแบบพี่อยากจะผ่านด่านอะ ตอนนั้น friendship friend point มันก็ยังห้าสิบด้วยไง ถึงจะยังไม่ได้มาทำตรงนี้เยอะๆก็เถอะ ก็คือแบบถ้าต้องการขนนกอะเมื่อไหร่ก็ได้ไง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว มันจำกัดแล้ว ก็ว่าแล้ว ด่านนี้แจกไอเทมด่านนี้แจก ปลา โอ้ เนี่ยพอมันจำกัดไงพี่ทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่รอ โอ้แล้วอารมณ์ต้องเข้าใจอารมณ์คนหน่อยว่า ถ้าจะอัดอะมันก็ต้องอัดทันทีเลยไง มันจะแบบมารอมาโน่นมานี่มันไม่ได้หรอก พัดกลับไป เปลี่ยนทีมได้ก็ได้ พอจอซูมก็กดแช่ วันนี้ก็มั่วๆนะ หลายๆเรื่องเลย ด่านนี้ดูง่ายกว่าด่านที่แล้วนะ ละเรื่องเก่าก็ขี้เกียจบ่นแล้ว แต่แบบช่วงนี้ดูทีมอะไรพวกเนี้ยก็ ระงับไปนะครับ ไม่รู้ได้ฟังกันหรือเปล่า หรือแค่คอมเมนต์อย่างเดียว วนอยู่สองอย่างอะครับ น่าเบื่อยัง ด่านสุดท้ายก็เน้นตีเร็วแล้วกันครับ เนี่ยให้มาแค่ยี่สิบ รู้สึกแบบ โอ้โห แล้วมันแคลงใจไง เด็กเซิร์ชไม่รู้เหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ตอนนี้แกคงยังไม่รู้สึก ผิดปกติอะไรมั้ง แกยังใช้ได้แบบ เยอะเหมือนเดิม แต่หลายๆ channel ที่เขาหลายๆคนน่ะที่เขาหมดแล้วอะ อาการออกทุกคนครับ <laughs> มันไม่มันไม่พอใช้จริงๆ เนี่ยกดโล่ส่งเพื่อนครับรีบเลย อันนี้ต้องเต็มที่ครับ ดูจังหวะดีๆจังหวะเปลี่ยนทีมก็ดูเอานะครับจังหวะจะปะทะกันนี่แหละ อ่ะแตะกันนิดหน่อยครับแล้ว ถอย เปลี่ยนทีมแล้วลุยเลยครับ พอจอซูมก็ แช่ นี่ฮะจะมีบัฟโจมตีอะไรติดมาก่อนด้วยนิดหน่อย บอสดูยังไม่ตายก็เลือดป้อมลดแล้วด้วยก็ยิงซ้ำเลยครับ อย่างน้อยเอาบอสให้ตายก่อนละ โอเคไม่พลาด step ที่แรกพี่บอกเลยนะ พอกดหมัดไฟออกอีกตัว แล้วก็เปลี่ยนทีมใช่ไหมอันนี้คนบางคนไม่มีหมัดไฟ <laughs> ก็เปลี่ยนเป็นพอกำลังจับปะทะกันเนี่ย ช่วงพายุพัดกลับก็เปลี่ยนทีมเลยก็ได้ หรือจะ กำลังจะพายุกำลังจะปะทะก็เปลี่ยนทีมก่อน ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ คืออยากให้เป็นช่วงนั้นน่ะพอจะได้ตัวชิลตัวโล่มันจะได้มายืนขวางทันอย่างน้อย สองสาม ตัวก็ยังดี เพื่อ skill มันไม่ติด โอเคครับลุ้นกันอีกกบแดงได้หน้าตานี่ โอ้โห บางทีก็ชัดนะว่ามันนั่นนะ เออแล้วรายการพี่ก็อาจจะทำได้ไม่เยอะครับช่วงนี้ รู้ใช่ไหมว่าอากาศมันร้อน ธรรมดาพี่เอาเนี่ย พัดลมเป่าแอร์เนี่ย เป่าเป่าไอไอน้ำเย็นๆเนี่ย ก็ทำให้ช่วงบ่ายพี่แบบอัดอัดรายการเพิ่มได้ไง แต่ตอนนี้ พัดลมตัวนั้นก็เอาไม่อยู่ครับ พี่ต้องระเหตุไปอยู่ที่เย็นๆเหมือนกันตัวพี่ก็จะไม่รอด คอมก็จะตายไปด้วยไม่ไม่เสี่ยงดีกว่าก็ อาจจะไม่มีรายการพิเศษเพิ่มเติม อดทนหน่อยให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนครับ รู้สึกเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก พลาดกลับไปครับ เปลี่ยนทีมอะไรก็ได้นะมีเวลาพอกดนะ พอจอซูมก็แช่แข็งครับ นี่ครับพยายามสังเกตเลือดป้อมด้วย มันมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะเนี่ยพอเห็นแล้วยิงเมเทโอเลยครับ พอรู้ว่าเลือดป้อมลดไปสักนิดนึงอ่ะ มันจะเป็นทุกด่านครับ พอเลือดป้อมลดแล้วมันจะ แซลลี่ได้มาช่วยด้วย ส่ง แค่ลดสักนิดนึงอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องเล็งเอา ให้เห็นว่าลดมานิดนึง มันจะปล่อยออกมาอีกชุดใหญ่เลยครับ ฉะนั้นรอให้มันปล่อยมาก่อนครับ ค่อยยิงเมเทโอซ้ำ ถ้าสังเกตทันนะ ถ้าไม่ทันถ้ากลัวนะก็ รอน้ำแข็งหมดดีกว่า เอา เอาให้มันชัดดีกว่า อันนี้ เพราะเดี๋ยวจะเสียดายเมเทโอ โอเคครับ แรงเฮเทอร์ก็แล้ว โอ้ เร็วแล้วไม่ทันละ อะไรกับมันวะ วนอยู่แค่นี้ใช่ไหม ตาสุดท้ายคลิกๆแล้วกัน เกลียดแรงแล้ว เสียกำลังใจไง เนี่ยมันดักเราทุกอย่างเลยใช่ไหม ขนนกก็จำกัด เวลาเล่นก็จำกัด อะไรอีกอะ ตอน Random ก็ยังจำกัดของให้อีกอะ โอ้โห คือพี่ก็พวกข้างญี่ปุ่นด้วยไง ข้างประเทศเนี่ย พี่ก็เลยไม่นึกว่าเฮ้ยคนญี่ปุ่นยุคนี้ทำไมมันจะ ต่ำลงขนาดนี้ได้ นึกไม่ถึงอะ ภาพพจน์เขาแบบแฟร์ๆนะ บริการดีอะไรอย่างนี้ไง ทุ่มเทขยันตั้งใจก็ไม่คิดว่า พอยุคนี้แล้วจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับ เมเทโอเลยครับ อย่างน้อยเอาบอสลงไปได้ครับ ซารี่ช่วยอีกช่วง โอ้ ไม่ทันตายซะก่อน โอเคครับ คลิกๆปิดท้ายกัน ก็เป็นอีกวิธีนะ ทำให้เครื่องแหลกๆก็ได้ครับ แล้วคลิกๆไปก็ได้ ไม่ต้องเล็ง คือบางทีมัน พอมันได้จังหวะได้ที่มันจะกำหนดแล้วไงว่าจะให้เราได้อะไร แต่ถ้าเรารอจังหวะที่มันยังคำนวณไม่เสร็จเนี่ย เราอาจจะได้อย่างอื่นแทน อย่างเช่น กบเขียวหกดาว ประมาณเนี้ยนะ ไปลงด่านอื่นแถมก็ได้ เบื่อเบื่อเหงาเหงาเหมือนกันแหละ เล่นไม่ได้ให้อะไรเราเลย อ่ามันก็บ่นจนเบื่อแล้วนะ ไงก็เซ็งๆอ่ะ ก็ไม่อยากเลิกด้วยนะ ก็กำลังสนุกไง พี่ช็อกมากเลยนะตอนนั้นนะก่อนหน้าเนี่ย จำกัดขนนกเนี่ย คือแบบเล่นกำลังเพลินเลยไง โอ้โห ด่านใหม่ ไอเทมใหม่ ซีซั่นใหม่ ทำไมสนุกขนาดนี้ แล้วตอนนี้ช็อกเลยไง ด่านล่างๆทีมเดียวก็อยู่มั้ง เซตถล่มป้อมอยู่แล้วนี่ คลิก อ่ะ ตาสุดท้าย โห เราไม่ให้อะไรเลยอย่างนี้เด้อ สุดยอดจริงๆ ไม่คิดว่าญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้ หรือว่านี่ไม่ใช่เกมญี่ปุ่นว่ะ เออ ถ้าเป็นเกาหลีโอเคเขาเข้าใจประเทศเขาพื้นฐานเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว โอเคครับ วันนี้กบเขียวดีสุด สุดยอดจิมจิม ถอยมา ถอยดีกว่า คืออยากจะพูดต่อนะ แต่ก็ โอ้ย ผ่านด่านกันเยอะนะ อย่าให้จับได้นะ ว่าทำอะไรไม่ดีไว้อะ โอเคครับ สวัสดีครับ